จากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ในการดำเนินโครงการวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด และสภาวัฒนธรรมทั่วทั้งประเทศ เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนโดยใช้มิติทางวัฒนธรรม ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำทางศาสนา ผู้นำชุมชนและภาคประชาสังคม ส่งผลให้หลายๆชุมชนเกิดความเข้มแข็งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งจะนำมาสู่การพัฒนาท้องถิ่นของตนให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ก้าวย่างต่อไปของการสร้างความเข้มแข็งและสร้างภูมิคุ้มกันทางวัฒนธรรมให้กับประชาชน ก็คือการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมประชาธิปไตย โดยกระทรวงวัฒนธรรม ได้มีนโยบายให้ชุมชนได้น้อมนำหลักคุณธรรมตามรอยพระยุคลบาททั้งสิบประการ ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างความเจริญให้กับตนเอง ชุมชน สังคม และประเทศชาติ อันจะนำมาซึ่งสังคมแห่งสันติสุขต่อไปในอนาคต
ธรรมะสิบประการที่พระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ปฏิบัติมาตลอด หกสิบสาม ปีที่ท่านทรงครองราชย์มายาวนานเนี่ยนะครับในธรรมะสิบประการตรงนี้มันมีอยู่สองประการที่เป็นเรื่องของประชาธิปไตย มีอยู่ข้อหนึ่งคือต้องคิดถึงส่วนรวมมาก่อน อีกข้อหนึ่ง ต้องเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง คือ ความคิดแตกต่างกันได้แต่ไม่จำเป็นต้องแตกแยก ตรงนี้จะทำให้ทำให้ เขาเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมประชาธิปไตย ได้มากขึ้นผมคิดว่าการเสริมสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตยภายภายใต้โครงการนี้จะเป็นเป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุด เอ่อ เราให้เขา เรียนรู้ แล้วก็คิด ปัญหาในเรื่องของมิติวัฒนธรรมภายใต้ชุมชนของเขาเราจะมีสภาวัฒนธรรมหมู่บ้านมีสภาวัฒนธรรมตำบล มีเวทีประชาคมระดับหมู่บ้านระดับตำบล ภายใต้สภาภายใต้สภาวัฒนธรรมถ้าเราให้การเรียนรู้วัฒนธรรมประชาธิปไตยและประชาชนเขาเข้าใจปฏิบัติเป็นวิถีชีวิตอย่างแท้จริงเนี่ย เราจะได้นักการเมืองที่ดีทุกระดับเลย ระดับท้องถิ่นระดับจังหวัดระดับชาติเข้ามาบริหารประเทศ
ว่าพวกเราชาวท่าโสมนี่เข้มแข็งอยากจะปลุกพลังสร้างเป็นต้นแบบเป็นตัวแบบให้กับชุมชนอื่นๆของเราไม่ได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะครับเรากำลังเขย่าสิ่งที่เรามีอยู่นะครับให้ตกผลึกเพื่อจะเป็นแท่งงานที่จะนำไปสู่การขยายผลให้กับชุมชนอื่นๆสำหรับสายใยชุมชนสำหรับวัฒนธรรมไทยในวันนี้สีชมพูนี่กลุ่มไหนครับ กลุ่มไหนครับ
สมค่ะ
อสมครับ
กองทุนสัจจะออมทรัพย์ค่ะ
โอ้สุดยอดกองทุนสัจจะออมทรัพย์กลุ่มใหญ่เลยใช่ไหมครับ เอาวงเงินหมุนเวียนเยอะไหมครับ ทั้งตำบล ห้าสิบล้าน ปรบมือให้กับกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ที่เข้มแข็งหน่อยครับทั้งตำบลห้าสิบล้าน
การเปิดเวทีประชาคมที่ใดในชุมในโครงการวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนเนี่ยเราก็จะได้หยิบยกประเด็นการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาทเนี่ยมาตอกย้ำในชุมชน การที่เราได้เรียนรู้ตรงนี้เนี่ยมันก็ สอดรับตามนโยบายท่านรัฐมนตรีด้วย ที่ว่าจะได้เปิดเวทีประชาคมเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมประชาธิปไตย
จากแนวทางที่ชัดเจนจากหน่วยงานระดับนโยบาย สู่การดำเนินการสานต่อด้วยหน่วยงานระดับท้องถิ่น
เราต้องอาศัยความร่วมมือของเครือข่ายทางวัฒนธรรมนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนให้มาร่วมกันดำเนินงานร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับบนพื้นฐานของความ สมัครสามัคคีนะความเอื้ออาทรต่อกันการเสียสละนะครับ ก็สามารถทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จได้อันนี้ก็เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนะครับด้วยมิติทางวัฒนธรรม เวลามีงานอะไรขึ้นมาเนี่ยครับชาวบ้านเขาจะพากันมาที่วัดหรือที่ศูนย์นี้นะครับอาเช่นปู่ย่าตายายก็จะพาเด็กๆลูกหลานเนี่ยมาช่วยในโครงการนะครับช่วยงานใน ในศูนย์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการซึมซับหรือถ่ายทอดวัฒนธรรมไทยนะครับสู่ลูกหลานนะครับเป็นการส่งเสริมให้ วัฒนธรรมประเพณีของไทยเราในท้องถิ่นเราได้รับการอนุรักษ์ฟื้นฟูและให้อยู่คู่ลูกหลานต่อไป
ผู้นำทางความคิดของชุมชน คือแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะนำสมาชิกในชุมชนให้บรรลุผลสำเร็จของโครงการ
ทาง ชุมชนเราโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชน ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะเป็นคนนำ นำสิ่งดีๆให้ลูกหลานแล้วก็ทำตัวอย่างให้ลูกหลานได้เห็น จึงลูกหลานจึงเข้ามาร่วมกิจกรรมชุมชนเรามีกิจกรรมบ่อยๆจะทำให้ คนที่ได้มาร่วมกิจกรรมทำบ่อยๆจะทำให้ชำนาญในกิจกรรมนั้นๆจะทำให้ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้ คนได้รักใคร่สามัคคี ในชุมชนกันยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้รู้จักเสียสละ กันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้รู้จักเกี่ยวกับการ หวงแหน เกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือว่าสืบทอดงานวัฒนธรรมได้ดียิ่งขึ้น
ผู้นำชุมชนสายใยชุมชนตำบลท่าโสมของเราเนี่ยนะคะท่านพระครูวิมลสมนันท์ท่านเป็นประธานศูนย์เนี่ยท่านจะเป็นที่เคารพนับถือของคนในชุมชนนะคะและเพราะท่านมีวิสัยทัศน์ในการทำงานที่ที่ดีแล้วก็รัดกุมนะคะแล้วท่านก็ จะจะช่วยแนะนำในเรื่องต่างๆได้ดีเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เลยให้ความเคารพท่านเชื่อถือท่านนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในความเป็นเครือญาตินะคะซึ่งเราก็จะมีปู่ตายายายแล้วก็เป็นพี่น้องกันนะคะเราก็จะเชื่อผู้อาวุโสหรือหรือในหลักการที่ ปู่ตายายายแนะนำว่าเออสิ่งนั้นควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เพราะฉะนั้นเด็กๆรุ่นหลังหรือเยาวชนก็จะเชื่อถือแล้วก็ให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดีทำให้ชุมชนของเราเนี่ยดำเนินการประสบผลสำเร็จเรื่อยมาค่ะ
ดีใจหลายในวันนี้ได้มาร่วมเวที ประชาคม การเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท โครงการวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชน ตำบลสาวัตถี เข้าพร้อมใจกันทำความดีแสดงความ
เด็กหรือเยาวชนยุคใหม่เขาก็จะไป ไปเรียนในเมืองบ้างมันก็จะมีระบบกลไกของในเมืองเข้ามาด้วย นั้นเราก็เลยมาทำเรื่อง เรื่องวัฒนธรรมขึ้นมา